อีกหนึ่งเรื่องนะฮะอย่างที่ป้าจอยบอกเวลาคสช.เขาเข้ามามีบทบาทปุ๊บเนี่ยคนที่รู้เรื่องการทุจริตคนที่รู้ว่าที่ไหนมีผู้มีอิทธิพลเขาก็แจ้งโดยตรงไปที่คสช.ล่าสุดกลุ่มสหกรณ์บริการผู้ค้าตลาดนัดจตุจักรประมาณ ยี่สิบ คนนะฮะเดินทางมาร้องเรียนยังหัวหน้าคสช.เพื่อขอความเป็นธรรมจากความเดือดร้อนเรื่องค่าเช่า ค่าเช่าที่การรถไฟแห่งประเทศไทยที่เขาเก็บเงินค่าที่เยอะ
ก็ ก่อนหน้านี้ เป็นการสิทธิ์การบริหารงานของกรุงเทพมหานคร
อ่า
ของกทม
ใช่ครับ
กองตลาดนัดเขามีชื่อว่ากองตลาดนัดเขาบริหารจัดการอยู่วันดีคืนดีคืนร้ายคืนไม่ดี
อืม รฟท
แหมมีการเอาพวกอะไรนะชายชุดดำใช่ไหม
ครับ
มาเอา มาแบบว่าเขาเรียกอะไรลุกรานอะแล้วก็ท้ายที่สุดก็
อืม
ก็เปลี่ยนระบบการบริหาร
ใช่
เอามาเป็นของการรถไฟซึ่งเป็นเจ้าของที่ดิน
อ่าและการการรถไฟนะเขาเก็บเงินค่าที่ในราคา
อ่า
สามพันห้าร้อยห้าสิบสองบาทต่อเดือนถือว่าแพงมากและรวมถึงนะฮะมีการบริหารการจัดการเต็มไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชันเช่นการอนุญาตให้บุคคลภายนอกบุกรุกผิวจราจรปูผ้าขายสินค้าในตลาดนัดจตุจักร
ก็แพงหูฉี่ เออ อ่า อันนี้เยอะมาก
รวมถึงมีอดีตนายตำรวจเรียกเก็บเงินภายในตลาดแล้วก็อยากจะขอร้องให้ทางคสช.มีคำสั่งให้การรถไฟแห่งประเทศไทยหยุดบริหารงานตลาดนัดจตุจักรพร้อมกับส่งมอบให้กทมกลับเข้ามาบริหารจตุจักรเหมือนเดิม
ค่ะ
นะฮะ
คือพ่อค้าแม่ขายเนี่ยเขาบอกว่าตอนกทมบริหารเนี่ยคือเค้กต้องย้อนประวัติศาสตร์จตุจักรอะ
ครับ
สมัยอยู่สนามหลวงใช่ไหมแล้วเขาก็ย้ายมาอยู่ไอ้ตรงจตุจักรเนี่ยแล้วก็ค่อยๆพัฒนาจากไอ้แผงผ้าใบร้อนเดินเหงื่อไหลใครย้อยก็เปลี่ยนมาเป็น
อืม
โรงใหญ่ๆทำระบบปรับอากาศที่ดีแล้วอย่างที่บอกวันดีคืนร้ายพอเขาทำซะดีซะสวยงามอย่างเงี้ยจะมาเอาเป็นของตัวเองบริหารซึ่งไม่เคยมีทักษะในการบริหารอันนี้พูดตรงๆนะ
ครับ อืม ครับ
กองตลาดนัดของกทมเขาบริหารกันมาตั้งจะยี่สิบปีอะ
ฮะ
แต่อยู่ๆบอกเฮ้ยมันที่ของฉันฉันตั้งหน่วยงานเลยฉันจ้างคนมาบริหารเลยแบบเนี้ยแล้วแล้วมันแพงเพราะมันมีค่าจัดการถูกปะ
แล้วเก็บ ใช่ฮะ
ก็ไปเก็บกับใครเก็บกับแม่ค้า
ถูก
เศรษฐกิจเดี๋ยวนี้เป็นไง
มันไม่ค่อยดี
ขายก็ไม่ดีแถมมีตลาดนัดเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมาย
แล้วจะบอกตลาดนัดจตุจักรมันก็เปิดเสาร์อาทิตย์อะป้า
ก็ถูก
เสาร์อาทิตย์เดือนหนึ่งปีเดือนหนึ่งก็แต่สองสี่หกแปดแปดวันเอา
ขายได้กี่วัน แล้วก็พอพอเขาบอกว่าพอเก็บเงินร้านค้าเท่าไหร่นะสามพันใช่ไหม
สามพันห้า
ก็ยังอนุญาตให้คนอื่นที่ไม่ได้มีแผงค้าเธอเต็มเลยู
มาป ผ้าปูอะไรขายแล้วก็เก็บเก็บจากพวกนั้นต่อไง
อ่ะ มันแฟร์กับเขาไหมล่ะ ลองคิดสภาพคิดถึงหัวอกเราถ้าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าจตุจักร
เออเราเรามีร้านขายส้มตำอยู่เออเรามีเรามีร้านขายส้มตำอยู่จ่ายตังค์อยู่
เราจ่ายตังค์ อ่า
สามพันห้าร้อย
เออ
แต่เขาเปิดแผงให้ให้อีกร้านหนึ่งซึ่งไม่ได้อยู่ในร้านอยู่ข้างขายส้มตำเหมือนกัน
อยู่ข้างๆอ่ะ เออเออ
อ่ะ
แล้วไม่เก็บตังค์
เออเราไหวไหวไหมล่ะ
ได้อันนี้ไง
หรืออาจจะเก็บถูกกว่าอย่างเงี้ยเขาได้เบิ้ลสองไปอย่างเงี้ย
ฟรีด้วยตอนเย็นอ่ะป้าไปเดินทุกอาทิตย์อ่ะแล้วจะจะบอกว่าตอนนี้ใครเดือดร้อนไปหาคสช
เออ นะอ่ะ ไป
แม้แต่เรื่องตลาดนัดแต่เธอคิดดูดิ
ฮะ
มันคืออะไรมันคือที่ผ่านมามันแบบว่าแย่เหรอ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคสชอ๋อคสชคสชเขาก็จะรับเรื่องไปเนาะเดี๋ยวเขาก็จะไปดำเนินการตรวจสอบอ่ะที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวก็จะไปจัดการอีกทีหนึ่ง